พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน <laughs> สวัสดีครับน้องตุ๊กติ๊ก
สวัสดีค่ะพี่เน
จ้าเออแหมพี่เนตต้องบอกคำว่าเป็นห่วงนะเออที่เป็นห่วงในเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าได้คุยกันเบื้องต้นแล้วก็น้องตุ๊กติ๊กบอกว่าหนูกำลังขนของขึ้นที่สูงเลยค่ะพี่เนตร
่ ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> เออ
น้ำปริ่มคลองเลยค่ะตอนนี้
เหรอเออมันใกล้บ้านมากไหมอ่ะตรงตรงคลองตรงนั้นอ่ะ
ก็หน้าหมู่บ้านนะคะพี่หมู่บ้านหนูมันอยู่อ่าเป็นถนนเลียบคลองอะค่ะ
โอ้โห
<chuckles>
ตอนนี้ปิ่มเข้ามาแล้วใช่ไหม
ก็เกือบเกือบอีกประมาณคืบหนึ่งก็จะพอดีขอบถนนแล้วอะค่ะ
อืมแล้วแล้วน้องตุ๊กติ๊กได้ไปอยู่ก่อนปีห้าสี่ไหมหรือว่ายังยังไปอยู่ทีหลัง
หนูมาอยู่ทีหลังอะค่ะแต่ว่าถามคนละแวกเนี่ยเขาบอกว่าโซนตรงเนี้ยมันน้ำมันไม่ถึง
เอออยู่ทีหลัง อืม
ค่ะ
แต่ตอนนี้กำลังปิ่มปิ่มใช่ไหม
ใช่ใช่หนูก็เลยไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่
อืม ก็เลยยกของไว้ที่สูงไว้ก่อน
ใช่ค่ะ
เออเออเอออ่ะต้องเป็นกำลังใจให้นะเพราะว่าขอให้ไม่ท่วมแล้วกันนะจะได้ปลอดภัยจะได้ไม่ต้องอ่าระแวงระวังอะไรแล้วก็น้ำขึ้นแบบนี้ก็ระวังพวกอ่าสัตว์เลื้อยคลานต่างๆเนาะเออเออเออพี่เน่ก็เป็นห่วงเนาะอ่ะโอเคมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะฮะเรื่องนี้น้องตุ๊กติ๊กให้ชื่อเรื่องว่าซื้อบ้านแถมผีเป็นยังไงฮะเชิญเลยครับ
ค่ะ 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 คือเรื่องเนี้ยเนี่ยเป็นอ่าน้องที่เป็นลูกเพจอะค่ะเขาเล่าให้ฟัง
อืม
น้องเขาบอกว่าเรื่องมันเกิดขึ้นเพราะว่าน้องเบลกับน้องบาสเนี่ยที่เป็นแฟนกันเนี่ยเขาตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราจะไปซื้อบ้านกันแต่เป็นบ้านมือสอง
อืม
คือเขาเปิดเพจใน เฟซบุ๊ก อะค่ะพี่แล้วเขาเจอแบบบ้านหลังเนี้ยถูกใจมากเลย
อืม
ด้วยความที่เขาไม่อยากที่จะกู้หนี้ยืมสินน้องเบลกับน้องบาสเนี่ยเลยตัดสินใจที่จะหาบ้านถูกๆแบบเนี้ยแหละสักหลังหนึ่ง
ครับ
แล้วเมื่อน้องเจอบ้านแล้วค่ะพี่น้องบอกว่าบ้านหลังเนี้ยดีมากเลยนะพี่เป็นบ้านเดี่ยวแต่ว่าเนื้อที่อะมันอาจจะไม่ได้ไม่ได้เยอะมากมันแค่สิบแปดตารางวา
อืม
มีสองห้องนอนสองห้องน้ำมีหนึ่งห้องครัวหนึ่งที่จอดรถแล้วก็รีโนเวทเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ประตูด้านหน้าค่ะพี่เป็นประตูบานเลื่อนกระจกอยู่ด้านขวามือ
เออ
ส่วนด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นที่จอดรถมีประตูไม้อยู่หนึ่งบาน
ครับ ครับ
รั้วด้านข้างเนี่ยน้องบอกว่าตีไม้ปิดมิดชิดเลยรั้วรอบขอบชิดแน่นอนปลอดภัย
อืม อืม
เมื่อเปิดประตูบ้านนะคะพี่ประตูบานเลื่อนมาปั๊บเนี่ยจะเจอกับประตูห้องครัว
อืม
ซึ่งครัวเนี่ยก็ built-in เป็นสำเร็จรูป
ครับ
เรียบร้อยแล้ว
อืม
ด้านข้างครัวเนี่ยก็จะมีห้องน้ำแล้วก็มีอ่าห้องใต้บันไดมีห้องเก็บของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ๆ
แล้วด้านบนเนี่ยก็จะเป็นห้องนอนสองห้องนอนมีหน้าต่างตีกรงเหล็กคือทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว
ครับ เออ ทำดีมาก เออ ๆ
ใช่
ครับ
แถมที่สำคัญเนี่ยน้องบอกว่ามันเดินทางสะดวกมากเลยนะพี่
อืม
รถโดยสารเนี่ยรถตู้รถเมล์ทุกอย่างเนี่ยผ่านหมดแล้วก็หมู่บ้านเนี้ยติดถนนใหญ่ถูกมากและดีมากในตอนนั้น
อืม อืม อืม
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยในราคาแค่ หนึ่งจุดสี่เก้า ล้าน
เออ แต่
แน่นอนว่าน้องกับแฟนอะ
เออ
ซื้อเลยพี่เอาเลยไม่คิดเยอะ
ครับ อืม
แล้วพอซื้อเนี่ย น้องบอกว่าหลังจากที่มีการขนของย้ายเข้ามาในบ้านเนี่ยมันก็เริ่มมีเรื่องแปลกๆค่ะ
อืม
ในวันที่น้องเบลเนี่ยเขาอยู่บ้านคนเดียวเนี่ย
ครับ
น้องเบลเขารู้สึกว่าน้องเหมือนถูกสายตาของคนเนี่ยจ้องมองตลอดเวลาเลย
อืม
ในขณะที่น้องเบลอยู่ชั้นล่างก็จะได้ยินเสียงดังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอยู่ด้านบน
เออ
พอเดินขึ้นไปดูก็ไม่เห็นมีใคร
ครับ
แต่พอน้องเบลเดินลงมาข้างล่างอะค่ะพี่ ก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินลงบันไดตามดัง
เออ
ตึกตึกตึก มันแล้วก็จะมีเสียงคนคุยกัน แต่น้องบอกว่าน้องฟังไม่ได้ศัพท์เลยนะคะพี่ว่าเขาคุยอะไรกัน
โอ๊ย เออ เออ
ด้วยความที่แบบเป็นคนที่กลัวผีอะค่ะ
ครับ
น้องเบลก็เลยโทรไปหาแฟนแต่แฟนของน้องเบลเนี่ยเขาบอกว่าเอออาจจะคิดมากก็ได้
อืม
เพราะว่าเราเพิ่งย้ายบ้านมาใหม่
ครับ
ตกกลางคืนในคืนนั้นเนี่ยก่อนที่จะนอนเนี่ย
อืม
แฟนของน้องเบลเนี่ยเขาก็เลยเดินมาตรวจตาบ้านนะคะพี่ว่าบ้านช่องล็อกดีหรือยัง
ครับ
ทุกอย่างก็เรียบร้อยค่ะ
อืม
แฟนของน้องเบลพอปิดสวิตช์ไฟเนี่ยตัวสุดท้ายก่อนที่เขาจะเดินขึ้นไปที่ทางด้านบนนะคะพี่
อืม ครับ
พอแกกดปิดปั๊บพี่ไฟสวิตช์อะมันเด้งเปิดขึ้นมาเอง
เออ
พอไฟสวิตช์มันเปิดเองเนี่ย แฟนของน้องเบลเนี่ยเขาก็อะไรวะอ่ะเดินไปปิดอีกรอบไม่เป็นไรคงสวิตช์เด้งมั้งปิดไม่ดี
ครับ เออ เออ
แต่ตอนนั้นเนี่ยน้องเบลอ่ะเขาเล่าว่าแฟนของน้องเบลอ่ะเขาได้บอกว่าเขาเดินไปปิดไอ้ไฟดวงเนี้ยพี่อยู่ประมาณสองถึงสามรอบมันเด้งเปิดตลอดเลย
เออ โอ้โฮ เออ
จน แฟนของน้องเบลอะคิดว่าอีไฟดวงเนี้ยเสียแน่เลย
เออ
เดี๋ยวปล่อยไว้ก่อน เดี๋ยวเช้ามาเนี่ยคอยซ่อม
ครับ
แต่พอเช้าวันรุ่งขึ้นน่ะค่ะพี่ ไอ้ไฟที่เมื่อคืนน่ะมันเด้งเปิดอะ
อืม
มันดับไปแล้ว เหมือนมีคนมากดมันลงอะค่ะ
เออ แล้ว
ทั้ง ๆ ที่เมื่อคืนน่ะพยายามปิดแล้วอะ แต่มันไม่สำเร็จ
แล้วปุ่มเนี่ยมัน มัน มันกดลงใช่ไหม?
ใช่ค่ะ
เออ
น้องเบลกับแฟนก็เลยคุยกันว่า
เออ ๆ
มันยังไงวะทำไมไฟมัน
อืม
มันปิดเอง แต่ทั้งคู่เนี่ยก็เลยเก็บความสงสัยไว้ในใจก่อนเพราะว่ายังหาคำตอบไม่ได้ค่ะ
อืม ครับ
แล้วจู่ ๆ เนี่ยแฟนของน้องเบลอะเขาก็เลยเปิดประเด็นขึ้นมาว่า คืนนั้นน่ะ หลังจากที่เขาปิดไฟแล้วอะ เขาฝันด้วยแหละ
อืม
ว่ามีคนน่ะมาไล่ แล้วในฝันเนี่ย
โอ้โฮ
ไล่ตั้งแต่ เหมือนกับ เหมือนไล่อะค่ะพี่ แบบไม่ให้อยู่
เออ ๆ เออ
แล้วตอนแรกอะ แฟนของน้องเบลอะเขาบอกว่า เขาอะไม่ได้คิดมากอะไร แต่ว่าพอเริ่มมีเหตุการณ์แปลก ๆ เนี่ย
ครับ
มันทำให้เขาเริ่มฉุกคิดแล้วว่า เป็นเพราะบ้านหลังนี้หรือเปล่าวะ
อืม
แต่ยังไม่ทันที่ทั้ง สอง คนเนี่ยจะคุยกันให้ได้เรื่องราวมากกว่าเนี้ยค่ะพี่
ครับ
จู่ ๆ ห้องที่อยู่ชั้นบนเนี่ย
เออ
มันก็มีเสียงเหมือนคนมากดชักโครกอะค่ะ
โอ๊ย
แล้วก็มีเสียงน้ำเหมือนน้ำมันไหลอะค่ะพี่
เออ
และมีเสียงเปิดน้ำตามมาติด ๆ เลย
โอ้โฮ
ทั้ง ๆ ที่ตอนนั้นน่ะ สอง คนเนี้ยเขายืนเถียงกันอยู่ที่เฉลียงทางเดิน
เออ
ตรงหน้าห้องน้ำพอดี
เออ ๆ
แฟนของน้องเบลเขาก็เลยแบบ ด้วยความเป็นลูกผู้ชายอะค่ะพี่ ต้องใจกล้ากูต้องเปิดเข้าไปดู
เออ
แต่ทันทีที่เปิดประตูเข้าไปดูปั๊บ
อืม
ไม่เห็นอะไรเลย
โอ๊ย
พื้นก็แห้ง น้ำก็ไม่เปิด
เออ
ทุกอย่างสงบดี ในเช้าวันรุ่งขึ้น สอง คนก็เลยตัดสินใจไปนิมนต์พระมาค่ะพี่ที่บ้าน
อืม อืม
จำนวน ห้า รูปเพื่อทำบุญเลย
ครับ
แล้วก็มีพระอาวุโสรูปหนึ่งเนี่ย ท่านก็เดินมาคุยกับน้องเบลกับแฟนบอกว่า
อืม
"บ้านหลังเนี้ยมันไม่ใช่ที่ของคนนะโยม
เฮ้ย
หากย้ายได้อะย้ายนะ"
อืม
ซึ่งคำเนี้ยค่ะพี่ เล่นเอาหน้าถอดสีเลย
เออ
เพราะว่าดูท่าแล้วอะ หนึ่งล้าน กว่าบาทเนี่ยมันจะปลิวไปในพริบตา
เออ
แต่ทั้งคู่เนี่ยเขาก็ตัดสินใจที่จะอยู่ต่อนะคะพี่เพราะว่าน้องบอกว่า
อืม
มันเป็นงบสุดท้ายแล้วนะพี่ที่ลงทุนซื้อบ้านเนี่ย
เออ
หลังจากที่ใช้เงินไปแล้วเนี่ย มัน มันเหลือไม่พอกับการที่น้องจะต้องไปหาบ้านหลังใหม่
ครับ
แน่นอนว่าความรุนแรงอะค่ะพี่ ของเหตุการณ์ในบ้านเนี่ย
อืม
level มันเพิ่มขึ้น
อืม
ไม่ว่าจะเป็นมีการ เหมือนมีเสียงย่ำเท้าตอนทั้งกลางวันและกลางคืน
โอ้โฮ
เสียงเหมือนคนเอาเล็บเนี่ยมาขูดกับหน้าต่าง
โอ๊ย
แล้วก็มีนกอะค่ะพี่บินมาชนกับตรงหน้าต่างชั้น สอง เนี่ย แล้วตกลงมาตายหลายตัวมากเลย
ค โอ้โฮ
ร้ายแรงที่สุดเนี่ย น้องบอกว่า ปกติเนี่ย น้องจะเหมือนกับ อ่า ดักหนูอะค่ะพี่
เออ ๆ
ที่ครัว แต่รอบเนี้ยน้องไปเจอหนูเนี่ย
เฮ้ย เออ
มันนอนไส้แตกอยู่ในกรงอะค่ะพี่
โอ้
ชนิดที่เครื่องในเนี่ยมันเหมือนกับหายเกลี้ยงเลยอะ
โอ้ น่ากลัวว่ะเออ
นั่นก็เลยทำให้น้องเบลเนี่ยกรี๊ดสนั่นเลย
เออ
และอีกเหตุการณ์หนึ่งอะค่ะพี่ คือเหตุการณ์ที่น้องอะ ในขณะที่นอนอยู่บนเตียงอะ
ครับ
น้องบอกว่าน้องถูกมือที่ไหนไม่รู้อะมากระชากลากลงจากเตียง
โอ้โฮ
ใช้คำว่ากระชากเลยนะพี่ ไม่
เออ
ไม่ใช่แค่ลากนะ เพราะว่ามันแรงมากเลยอะ น้องบอกดึงทีเดียวน้องหล่นลงมาจากเตียงเลย
ครับ โอ้ย
แล้วเหตุการณ์นี้เองก็เลยทำให้น้องเบลเนี่ยคุยกับแฟนเลยว่า กูอยู่ไม่ได้แล้ว
เออ
ย้ายออก ต้องย้ายออก แล้วประกาศขายเลย
อืม
น้องเบลก็เลยไปพบพระรูปเดิมอะค่ะพี่ที่วัด
ครับ ครับ
แล้วก็ได้คุยกับท่าน ท่านก็เลยบอกว่าเดิมทีเนี่ยท่านเป็นคนละแวกนี้
อืม
ก่อนที่ท่านจะมาบวชเนี่ยท่านเห็นแล้วว่าบ้านหลังเนี้ยมันร้างมานานมาก
อืม
แล้วเขาเพิ่งจะมาเรโนเวตเมื่อไม่นานมานี้เอง
ครับ
โดยตามความเชื่อค่ะพี่ท่านบอกว่าเมื่อบ้านเนี่ย
อืม
เมื่อมันไม่มีคนอยู่นาน ๆ เนี่ย
เอ อ ๆ
มันจะมีบางสิ่งน่ะเข้ามาอยู่แทน
เออ ใช่
และในวันที่ท่านได้ไปที่บ้านน่ะค่ะพี่ ของน้องเบลเนี่ย
ครับ
ท่านก็พบกับดวงวิญญาณเนี่ยจำนวนมากเลย
อ๋อ
ซึ่งเขาไม่รับบุญ แล้วก็ไม่พอใจที่ทั้งคู่เนี่ยเข้ามาอยู่ในอาณาเขตของเขา
เออ ครับ
นี่ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้น้องเบลกับแฟนน่ะต้องย้ายออกค่ะพี่ไปหาคอนโดอยู่
โอ้โฮ
แล้วก็ปล่อยขายเลยค่ะ
เออ
แม้ว่าทุกวันเนี้ยบ้านหลังเนี้ยยังขายไม่ได้แต่
เออ
น้องเบลกับแฟนน่ะก็คือแบบไม่อยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วหลังจากที่ย้ายออกเนี่ย น้องก็ไม่เจอเรื่องแปลก ๆอีกเลยค่ะพี่
เออ ๆ แล้วได้กลับไปดูบ้านอีกไหม?
ไม่ไปแล้วค่ะปล่อยไว้อย่างงั้นแหละ
เออ โอ้โฮ ลองนึกภาพนะ อันนี้ผมไม่ได้ บิลด์ หรือไม่อะไรนะ คือเรายืนคุยกันอยู่ สอง คนผัวเมียเนาะ อยู่ดี ๆ มีคนใครก็ไม่รู้ชั้นบนกดชักโครก แล้วก็เปิดน้ำ เฮ้ย เราก็
เหมือน เหมือนเขา เหมือนเขาทำ ใช้ชีวิตปกติในบ้านน่ะค่ะพี่
เออ พอเราเปิดไปปุ๊บ อ้าว น้ำแห้ง แล้วบางทีก็ย่ำเท้า บางทีก็เอาอะไรมาขูด บางทีมาดึงลงไปเลย อย่างเงี้ย โอ้โฮ อันนี้มันร้ายแรงมากนะตุ๊กติ๊ก
ใช่ค่ะพี่เมฆ
เออ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ย อันนี้มันเข้าขั้นทำร้ายแล้วนะ เข้าขั้นทำร้ายเราเลยอะ อันนี้มันไม่ใช่ธรรมดาแล้ว
ใช่ค่ะ
คือมัน คือต้องเจอตัวเบ้งอะ พูดง่าย ๆ คือแบบเวลาบ้านร้างนาน ๆ ก็จะมีสัมภเวสีเข้ามาอยู่ อันนี้เป็นเรื่อง ถือว่าเป็นเรื่องปกติเลย เขาก็ไม่รู้หรอกว่าบ้านนี้บ้านใคร เห็นมันว่างอยู่ก็เข้ามาอยู่ พอเข้ามาอยู่แล้ว พอวันดีคืนดีมีคนมาเรโนเวตแล้วก็เปิดขาย เกิดขายได้ขึ้นมา ผีที่อยู่ก็ยังอยู่ปกติ แต่คนเราเนี่ยเข้าไปอยู่ ก็คิดว่า เฮ้ย บ้านนี้ดี มีเงินเป็นก้อนสุดท้ายแล้ว อยากจะซื้อบ้านหลังนี้ สุดท้ายแล้วซื้อบ้านแถมผีจริง ๆ
น้อง
เออ
น้องบอกว่าเป็นเงินเก็บเลยอะค่ะพี่เงินเก็บที่หากันมาทั้งคู่เลยอะ
เออ เออ ๆ โอ้โฮ น่าสงสารนะ แบบนี้นะ มัน มัน มันแก้ยากนะ มันแล้วแต่โชคชะตา บางคนที่ไปเจอคนที่เขาแก้ให้ได้ก็
ใช่ค่ะ
เออ ก็ดีไป แต่เนี่ยอย่างน้องทั้งคู่เนี่ย ก็ยังไม่เจอคนที่แก้ได้ แล้วก็ยัง <tsk> ยังขายไม่ได้ด้วยบ้านหลังนั้นน่ะ
ใช่ค่ะพี่ ใช่ค่ะ
เออ โอ้โฮ ตุ๊กติ๊กมาแต่ละเรื่องนะ ถึงแต่จะเป็นเรื่องที่เขาฝากมาในเพจก็แล้วแต่เนี่ย การถ่ายทอดแล้วก็ เอ่อ อารมณ์ในการเล่าเรื่องอะ ต้องบอกว่าถ่ายทอดได้ดีทุกครั้ง แล้วก็เป็นอีกหนึ่งนักเล่านะที่พี่เนี่ยชื่นชมว่า เป็นนักเล่าที่เล่าเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยหลอนมาก ๆ น่ากลัวมาก ๆ เออ
ขอบคุณค่ะ
เออ ๆ ๆ ๆ แล้วก็ก่อนอื่นเลยพี่เนตรก็ต้องบอกว่า ให้ตุ๊กติ๊กปลอดภัยนะ ไม่น้ำท่วมนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เออ ๆ แล้วก็เดี๋ยวฝากเพจนิดหนึ่ง ให้ตุ๊กติ๊กพูดเองแล้วกัน เดี๋ยวพี่เนตรพูดผิด ชื่อเพจว่าอะไรนะ
<chuckles> ค่ะ ชื่อเพจว่าตุ๊กติ๊กดุกดิกปิ๊กเมืองผีค่ะ
ตุ๊กติ๊กดุ๊กดิ๊กปิ๊กเมืองผีนะฮะ ชื่อน่ารักนะ
ค่ะ
แต่ว่าใน ใน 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 ในเพจอะเนาะ เวลาเขาแชร์กันน่ะ เขียนเป็นข้อความเลยแล้วก็แล้วแต่เนี่ย ลองเข้าไปอ่าน ไม่ได้น่ารักเหมือนที่คิดนะ น่ากลัว เออ
<chuckles> ค่ะ
ลองเข้าไปอ่าน ลองเข้าไปอ่าน เพจมีคนติดตามเยอะด้วยนะ แล้วก็
ค่ะ
อ่า ลองเข้าไปอ่านดูแล้วกัน ตุ๊กติ๊กดุ๊กดิ๊กปิ๊กเมืองผีนะฮะ อ่า ชื่ออาจจะยาวสักหน่อยเดี๋ยว อ่า อ่า น้องตุ๊กติ๊กลองเข้ามาพิมพ์เนาะในห้องแชท
ได้ค่ะ
เอ อ ๆ ๆ อ่ะ วันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณน้องตุ๊กติ๊กมากๆนะ เดี๋ยวมีโอกาสมาเล่ากันอีกนะครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ
อ่า ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีคร
ค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ